Okay, let's go.
ในนั้นก็ให้สาม
แป๊บนึงเขาเรื่องระวัง
อ่ะไม่เป็นพี่แจ๊ค
อุ้ย
ว่า
พี่เฟก
แล้วพี่ก็ร้องซะดังดังเลยผมก็ตกใจ
พี่แจ๊คขวัญอ่อนมากเลยอ่ะพี่แจ๊ค อุ้ยล้มหมดเลยทีนี้
แป๊บนึงจะไปไปจับแล้ว
ว้าย
อุ้ย
ขอโทษขอโทษทุกคนมาก
หรือว่าสัมผัสได้
มีอะไรแน่เลยอ่ะ
พี่แจ็คพาใครมาด้วยหรือเปล่ามายืนเบียดกัน
นั่นน่ะสิพี่เอ้ย
พี่แจ๊คบอกให้เขาเบากัน พี่แจ๊ค
อะไร
ติดตามได้คืนนี้มันโผล่มาจากใต้โต๊ะ
อ่าพี่แจ็คก็
อะไรวันนี้
อาถรรพ์แล้วหนึ่ง
อ่าเริ่มก่อนอ่ะพี่แจ็ควันนี้มารับรางวัลอะไรครับผม
เป็นรางวัลที่ก็ตกใจเหมือนกันครับว่าอยู่ๆก็ได้รางวัลเป็นอ่า Night of the Voice
อ๋อ
เป็น Night of the Voice ครับ
โอ้ยมันก็ต้องคนเดียวแหละเนาะ
ก็คือแบบคนเดียวแหละ ก็แต่รายการกลางคืนก็มีอยู่คนเดียวครับตอนนี้
เออ
ก็ก็ทางทาง จี คิว เขาก็เล็งเห็นว่าเอ้ยเราก็มีมีมีคนฟังเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจัดทำรางวัลนี้ขึ้นมา
อ่ามันได้มันคิดว่าเราได้มาจากอะไรครับผม
ความเก่งของตัวเองแหละครับ
อ่
เฮ้ย
เดี๋
า
มันก็อย่างนั้น
ยวไม่ใช่ไม่ใช่
ความไม่น้อย
แหละเออ
เราแม่นี้เลยเนาะ
เราไม่มีการถล่มตัว
เราขิงไปเลย
เออ
มันมาจากผมว่ามาจากแฟนรายการแหละครับที่แต่ละคืนเวลาเราจัดรายการเขาก็มารวมตัวกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างตอนนี้ทั้งหมดเรื่องที่เล่าอ่ะมันมีทั้งหมดกี่ร้อยกี่พันเรื่องกี่
ถ้าในเรื่องเล่าใน The Ghost Radio ตอนนี้ก็มีอยู่ หมื่นห้าพัน เรื่องครับ
โอ้กี่ปี
ประมาณหมื่นประมาณสิบปีครับปีนี้ครบสิบปีพอดีครับสำหรับ The Ghost Radio
ยาวนานเหมือนกันนะมีเคยคิด
ยาวนานเนาะที่
ยาวนานครับ
ไหมว่าถ้าคิดตอนนั้นเคยคิดไหมว่ารายการมันจะอยู่มาแบบ
เป็นสิบปีขนาดนี้
ปี
คือผมเคยทำ The Shock มาก่อนเนาะเคยคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าไม่มีคนเล่าเรื่องผีอ่ะหรือว่าเรื่องผีมันหมดไปจากโลกอ่ะรายการจะอยู่ไงต่อเคยคิดไว้เมื่อยี่สิบปีที่แล้วครับทุกวันนี้เรื่องผียังฝากมาข้ามปี
อืม
เออ
ตอนนี้สต็อกเรื่องผีใน The Ghost Radio อ่ะคิวหนึ่งปีนะครับในการที่จะจะเล่าเรื่องอะไรเงี้ย
ในการปีนักอ๋อ
คือหมายถึงปีหน้าก็คือ
ปีหน้ากูเต็มเลย
ใช่ครับ
โอ้
ใช่ครับคิวหนึ่งปีแบบเยอะมากที่ที่เป็นเรื่องเล่าอะไร
ที่แบบได้
อย่างพอเราทำมาสิบปีมันจะมีคำถามที่หลายคนถามว่าพี่แจ็คคิดไหมว่าเรื่องที่เขาเล่าเป็นเรื่องที่แต่งหรือเป็นเรื่องจริง
มีคำมีคนถามคำถามนี้เยอะ
ครับ
ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าเราฟังเรื่องผีเราฟังเพื่ออะไร เพื่อเอาสนุกเพื่อเอาบันเทิงเพราะฉะนั้นจะเรื่องจริงเรื่องแต่งไม่ต้องไปสนใจฟังแล้วเรา enjoy ไปกับมันไหมฟังแล้วเราได้อะไรจากเรื่องเล่าเรื่องนั้นฟังแล้วเราได้รู้จักบาปบุญคุณโทษไหม ผมว่าโฟกัสตรงนั้นมากกว่า
จริงๆพี่แจ็คฟังแล้วพี่แจ็ครู้ไหมครับว่าอันเนี้ย make sure หรือว่าอันเนี้ย
เอออันนี้จริง
เขาทำมานานอย่างเงี้ย
เอาจริงๆรู้รู้แต่เราให้เกียรติเขา
อ่า
เราก็สนุกไปกับเรื่องเล่าที่ที่ที่เขาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับก็ตัดตรงนั้นทิ้งได้
ก็คือไม่ต้องดราม่าว่าเอาเรื่องเล่ามาทำเป็นเรื่องจริง
อืม
ไม่ต้องดราม่าเลยเพราะว่าจริงไม่จริงอ่ะคนเล่าอ่ะรู้ไม่มีใครรู้เท่าคนเล่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาโทรมาเล่าให้ฟังเราก็เรื่องไหนไม่ชอบเราก็
ต้องคนเล่า
สมมุติว่าเป็นคนฟังก็แค่ผ่านไป แต่เราเป็นผู้ดำเนินรายการครับ เราต้องฟังทุกเรื่อง
อย่างนั้นวันนี้มันจะมีนักเล่าที่เป็นมืออาชีพกับนักเล่าที่เป็นนี่
เรื่องจริง
คนก็เลยไปคนก็เลยรู้สึกว่าไปตั้งในกลุ่ม The Ghost ว่า
ครับ
ได้ค่าได้ค่าเล่าจริงไหมหรือว่าได้ค่าตอบแทนจริงไหมตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ จริงๆแล้วทุกสายที่โทรมาเล่า ผมพูดตรงนี้เลยนะครับ ว่าได้ตังค์ทุกสาย
ไอ้หรอ
ได้เงินทุกสาย
ตั้งแต่ต้นเลยไหมคะ
ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เลยเหรอ
ตั้งแต่ต้นเลยครับ
ตั้งแต่เริ่มทำรายการครั้งแรกเลยครับ
เออ
ไม่ไม่เพิ่งเพิ่งเพิ่งพอเราตั้งตัวได้ เรารู้ว่าเฮ้ยเราควรให้ค่าตอบแทน
เออ
คนเล่าดีกว่าเพราะฉะนั้น
เออ
คนเล่าได้ค่าตอบแทนมาสองปีละ
อ่
อ๋อ
สองปีแล้ว
า
เป็นเป็น rate ที่เท่ากันทุกเรื่อง
ปีแล้ว เป็นเหรียญเท่ากันหมดครับ ไม่มีนักเล่าคนนี้มาเล่าบ่อยๆ แล้วได้มากกว่าไม่ครับ เท่ากันหมด
อ่าอ่า
แสดง
อ่าอ่า
เท่ากันหมด
คือคิดเป็นเรื่องๆถูกไหมคะ
อันนี้ที่
โทรมาเล่าปุ๊บก็จ่ายตังค์เลยครับ จ่ายตังค์เลย
อืมแต่ว่าถึงกระบวนการมาเล่าในแปดเก้าเรื่องมันต้องคัดก่อนใช่ไหมครับ
มันต้องคัดก่อน มันต้องสกรีนกับทีมงานก่อน นะครับ คือนอกจากค่าเล่าแล้วเนี่ย ผมก็มีโบนัสพิเศษด้วย
เขาบอกว่าได้บางทีได้สองพัน
ไม่ไม่พันหนึ่งค่าเล่า
อ่า
เล่า
แต่ถ้าเป็นโบนัสพิเศษคือถ้าล้านวิวอ่ะมาให้อีกหมื่นหนึ่ง
โอ้
อ่า
กำลังใจกำลังใจนี่เหรอ
เป็นกำลังใจให้
ร้านวิวได้
ผมไม่ The Ghost Radio ไม่เอาเปรียบคนเล่า
หมื่นหนึ่งเลยเห รอ
อ่า
ไม่เอาเปรียบคนเล่า
อ่ะซึ่งตรงนี้คนไม่ค่อยรู้
แต่แบบ
จริงๆแล้วเราก็ไม่ไม่ไม่ได้บอกอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่คนเล่าจะรู้กัน แต่ก็จะมีหลายหลายคนมาถามว่าคนเล่าได้อะไร คนเล่าได้อะไร
อ่า
เราเคยพูดไปแล้วว่าคนเล่าอ่ะ ได้เงิน เรามีค่าตอบแทนให้ เราไม่เอาเปรียบคนเล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแปลว่ามันจะมีทั้งขาประจำและขาจรมาซึ่งขาจรเขาก็รู้จด
ใช่ครับ คนที่มาเล่าจะต้องรับรู้ก่อนว่าหลังจากที่เล่าเสร็จปุ๊บคุณจะต้องส่งเลขบัญชีมา ส่งอะไรมาเพื่อให้เราจัดการให้
ก็เหรอเออแต่ว่าเรื่องทะลุล้านมันเยอะนะ
ใช่ครับ ก็เยอะก็จ่ายได้
อ
ก็จ่ายทุกเรื่อง จ่าย
ก็เรื่อง
ืม
ทุกเรื่อง
เงินไปส่ง
ก็ได้เยอะจาก
ใช่ครับ
เออ
ก็ก็ต้องฟังยาว
และถ้าใน part ของคนที่อยากเอาเรื่องเล่าไปทำเป็นหนังอย่างเรื่องข้างบ้าน
อ่า
แบบได้
ครับ
ตรงนี้มันเออมันจะมีกระบวนการยังไงครับ
ลิขสิทธิ์ไหมคะ
ลิขสิทธิ์เราเราพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับ ลิขสิทธิ์เราก็ คุยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเฮ้ยเรื่องเล่าอ่ะเราดูแลเรื่องลิขสิทธิ์นะ
อ๋ออ๋อ
ใครที่จะเอาหนังไปทำหรือว่าถ้า The Ghost Radio หยิบยกเอาเรื่องนั้นไปทำอะไรอ่ะ คนเล่าก็ได้ตังค์เพิ่มอีก
อ๋อ
อย่างเจ้าของเรื่องข้างบ้านก็ได้เงินไปก้อนหนึ่งที่เอาไปใช้ชีวิตได้แบบ
คุณหนวดอะนะ
สบายใช่ครับ
เออ ก็คือไม่ต้องอยู่ข้างบ้านแล้วตอนนี้อยู่ในบ้านแล้ว
อยู่ในบ้านแล้วฮะเอาไปใช้ชีวิตได้เลย
อ๋อ
อย่าง
แต่
อย่างปีหน้าจะมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคำสารภาพของหมอผีของครูตี
อ๋อ
อ่ะเอาเอา
ครูตีก็ได้เหมือนกันครูตีก็ได้
อ๋อคุณ
เอา
เหมือนกัน
ตรีนี่ก็ขาประจำอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่คุณตีใช่
ใช่ครับใช่ครับ
คือเราก็เซ็นสัญญาอาจจะมีเรื่องแบบทำหนังก็เพิ่มมากขึ้น
เออ
ใช่ครับ
หมายหมายถึงว่าแบบแต่งเติมได้
ทุกอย่างที่ The Ghost Radio หยิบยกเอาไปต่อยอด คนเล่าจะต้องได้ตังค์ก่อนในอันดับแรก นั่นคือนโยบาย
อ๋อ
อื
ครับ
ม
แต่คือแค่ว่าเราเป็นคนถือครอง
เป็นคน
ลิขสิทธิ์แต่ว่าเราก็จะ
ใช่ครับใช่ครับเราดูแลให้เพราะว่า เรื่องลิขสิทธิ์มันละเอียดอ่อนมากบางทีเขา
อ่า
เล่า
เอาไปให้คนโน้นคนนี้อ่ะหลายคนที่โดนเอาไปแล้ว ไม่ได้ค่าตอบแทน
อ่า
โดนหลอกเอาไปทำอะไรเงี้ย เยอะมากเยอะ
แสดงว่าหนึ่งหมื่นห้าพันเรื่องก็คือ The Ghost เป็นลิขสิทธิ์เราหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ เราก็มีอ่าให้ดูเอกสารให้อะไรพวกนี้
อืมอย่างนี้
ตอนนี้ก็รวยแล้ว
ไม่ พออยู่ได้ครับพออยู่ได้
เออที่จริงเราอยากจะฝากนักเล่าที่เขาอยากเข้ามาสนใจเล่ายังไงบ้าง
ก็ใครที่มีเรื่องเล่าอยากจะมาเล่าใน The Ghost Radio ผมว่าเปิดกว้างเลยครับใครก็ได้แต่ทั้งหมดเลยมันต้องผ่านกระบวนการการคัดกรองเรื่องก่อนเรื่องเล่าเล่าได้ไหมอันไหนที่เล่าไม่ได้ก็ต้องข้ามไปแต่ถ้าเกิดคุณได้เล่าอ่ะแน่นอนครับก็เอามาต่อยอดทำนู่นนี่นั่นได้อย่างเช่นตัวเขาเองส่วนมากเดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนี้คนเล่าจะมีธุรกิจของตัวเองเอาไปต่อยอดทำนู่นทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่ก็ก็เกื้อหนุนกันไปครับ
อ่า อ๋อที่ฝากร้านอย่างนี้เหรอ อ่า
แต่มันไม่ได้มีการการันตีใช่ไหมคะหมายถึงว่าพอเขาเล่าเรื่องนี้เราจะต้องการันตีว่ามันจะไปต่ออะไรยังไง
ไม่มีไม่มีไม่มีครับทั้งหมดเลยมันอยู่ที่จังหวะแล้วก็เวลา มากกว่า
อ่ะสุดท้ายแล้วถามพี่แจ๊คจริงเคยเจอผีไหมครับ ไม่อยากรู้จริงเพราะเราตอน
ไม่พอพี่เพราะว่า
เดี๋ยว
ไม่เพราะเราจัดตั้งแต่สามทุ่มยัน
ไม่เดี๋ยวพี่ตี
หกโมงเช้ามันผีไม่มาตอนไหนเลยเหรอ
พี่แจ็คบอกพี่
ทำไมพี่แจ็คไม่เล่าเรื่องมีเล่าเรื่องตัวเองไหม
ไม่เคยเจอผี
เออ
หรอ
ผมไม่เคยเจอผี
ไม่ไม่เขา
แล้ว
ที่ที่อยู่นี่ก็
บอกว่า ไอ้หนังเรื่องข้างบ้านน่ะพอฉายแล้วก็มีคนฝันถึงเลยอ่ะพี่
ไม่ผิด เออ
ก็ฉายรอบกาล่า
อ่า
แล้ว
จริง
วันแรกอีกวันหนึ่งผนัง
ผนังพัง
ผนังถล่มเลยเป็นไงล่ะ
เออ
มันเฮี้ยนจริง
ก็
ไม่เกี่ยว
ไหม
คืออันนั้น
มันเฮี้ยนจริงไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่แต่คนไปโยงกันข้างบ้านนี่คือข้างผนัง
ข้างผนังใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเป็นจังหวะพอดี
อ่ะสรุปไม่เคยเจอผี
ไม่เคยเจอผีไม่เคย
ไม่เคยเจอผี
แปลว่าพี่พี่แจ็ค
เจอผี
เราอยากเจอไหมครับ
ไม่อยากเจอครับ
ว้ายแปลก
กลัวผี
ทำไมอ่ะ
แล้วผีมีจริงไหมพี่แจ๊ค
หรือว่าพี่แจ็คไม่หรือว่าพี่แจ็คมีของดี
ไม่มี
เดี๋ยวพี่แจ๊คก็บอก
ไม่มี
อ้าวแต่ตอนเขาเล่ามันไม่ได้แบบมีแบบมวลบ้างเลย ที่
มัน
เออ
แบบให้เราสัมผัสได้
ก็แค่เรื่องเล่ามันก็แค่ผมแค่เป็นคนคนกลางระหว่างคนเล่ากับคนฟัง
ถ้าไฟดับหรือพีทนะ
อ่า
แค่เป็นพิธีกรถามแทนบางคำถาม
อ่า
แค่นั้นเอง
อ่า
ไม่ได้แบบโอ้โหจะต้องเอามาเก็บมาคิดอะไรอย่างนั้นครับมันไม่ได้ขนาดนั้น
อ่ะแล้วที่มันเกิดเอฟเฟกต์ในห้องอัดหรือว่าเสียงจากโทรศัพท์ที่แบบโป้งเป้งเชงเม้
เอออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อะไรต่าง
งอะไรเงี้ย
มันก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องของสัญญาณที่มัน
อ่า
แปล
ซ้อนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแปลว่าพี่พี่แจ็คไม่ได้คิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีแบบความ
ๆไม่ได้คิดว่ามันเป็นสิ่งลี้ลับ
โอ้ถ้าผมคิดทุกอย่างกลายเป็นว่าผมประสาทกินโอ้ยทุกอย่างต้อง
ลี้ลับอยู่
ประสาทแดก
ลี้ลับอะไรเงี้ย
อ่าแสดงว่าเขาไม่ได้ตามกลับไปกับเราด้วย
เออ
ไม่ได้
ไม่มี
ตอนเช้า
มีตามไปเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีหรือว่าเราไม่ไม่อยากไม่สนใจเลย
ไม่รู้เราไม่รู้
ไม่มีไม่สนใจเราปิดสวิตช์ได้
เราไม่รู้หรือเปล่า
เราสามารถปิดสวิตช์ได้
อ๋อโอเค
แล้วผีมีจริงไหมพี่แจ๊ค
ใครจะรู้อะครับ
อ๋อพี่แจ็คต้องไปแล้วพี่แจ็คต้องไปแล้ว
อ่ะสุดท้ายผีมีผีมีจริงไหมพี่แจ็ค
ไม่รู้หรอกครับห้าสิบห้าสิบ
อ่า
ผีเต็มเลย
อ่า
พูดยาก
อ่าโอเคครับ
อ่าโอ
โอเค
ครับ
เคขอบคุณ
ครับขอบคุณ
พี่แจ็ค insert กัน
ค่ะ
insert กันพี่แจ็ค insert
ครับพี่ถ่าย
ถ่ายรูป
ก่อน
รูปก่อนพี่แจ๊คอย่าเพิ่ง
นะคะถ่าย รูปก่อน
อ่ากล้องนี้นะคะ โอเค
อ่าถ่ายรูปก่อนไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เสิร์ชเลยค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปพี่แจ็คก่อน
อ่ะพี่แจ็คพี่แจ็คกล้องนี้ครับพี่แจ็ค
พี่แจ็คมาทางนี้หน่อยได้ไหม
อ่ะพี่แจ็คพี่แจ็คแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่แจ็คเออเออเออ
เธอเธอต้อง insert กันเลยว่าพี่
อ่าแล้วก็นี้นะคะ
insert ไปเลยนะ
แจ็คไปแล้ว
นะคะหนึ่งสองสามขอนะตั้งนิดนึง
insert ไปเลยนะ